ลือลั่นกล่าวขวัญกันมาแล้วทั่วลา มหาเทพแห่งการศรัทธาองค์คเนชาแห่งความสำเร็จ 10 สิงหาคมถึง 1 กันยายน พุทธศักราช 2554 เวลา 10 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทุกวัน ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาดจอมเทียนพัทยา อย่าลืม เมืองพัทยาร่วมกับชมรมคนรักพระพิฆเนศแห่งประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมชาติที่รักทั้งหลาย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายการเฉลิมฉลองพิธีกรรมการบูชา และการสรงน้ำทะเลพระพิฆเนศตามแบบฉบับโบราณจากดินแดนมหาภารตะ รายละเอียดติดต่อสอบถามได้ที่บริเวณงาน โทรศัพท์ 085-817-2286 หรือ 089-145-8100 ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์เดชนทีเป็นเจ้าพิธี